มาสอนวิธีการปรับแต่งจานไฟ แบบสไตล์ของช่างเอกนะครับ วิธีทำแบบไหน เดี๋ยวมาดูแบบวิธี แบบรวดลัดเอขั้นตอนเลย อันนี้เป็นรถ Yamaha VR นะครับ นี่ขั้นแรกเรามาดูตรงนี้ไว้นะครับ ให้ให้ ให้ท่านผู้ชม mark ตำแหน่งจุดไฟเดิมไว้ก่อนนะครับ นี่มันจะมีขีดตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เนี่ยผมจะทำเอาไขควงเนี่ยครับ mark ให้เป็นตำแหน่งเอาไว้ว่าเรา ว่าตำแหน่งเดิมอยู่ไหนนะครับแล้วก็ mark เอาไว้เลยนะครับ อ่า คราวนี้ตำแหน่งเดิมได้แล้วนะครับ คือเราจะได้รู้ว่าเราขยับมากี่มิลกี่มิลนะครับ ที่ผม mark ตำแหน่งเดิมไว้ คือตอนนี้เราถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนช่างใช้ตัวดูดแบบนี้นะครับ ห้ามไปงัดออกนะครับ เสียของแน่นอน คราวนี้ให้ถอด ตัวนี้ออกมานะครับ ถอด จานไฟออกมา ดึงออกมาเลยครับ นี่นะครับ ให้ทำการ สไลด์ครับ สไลด์ล่อง ถ้าเกิดอยากจะให้ไฟมันแรงนะครับ จานไฟแม่เหล็กจานไฟตัวนี้นะครับ จะหมุนมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ จะหมุนมานี้ ให้ไฟมันแรงขึ้นหรือว่าแก่ขึ้น ให้ขยับถอยหลังนะครับ ให้ให้ขยับถอยหลัง ถอยหลังหมายถึงทางนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไฟอ่อน ให้ขยับตามตามตามแม่เหล็กจานจานไฟที่วิ่งนะครับ
ไฟเก๋ไว้ไม่ใช่ไฟฉาย
นะมันมันจะวิ่งไปหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะให้ไฟแก่เราก็ขยับถอยหลัง ถอยหลังมา แต่สไตล์ของผมผมจะเอาสักประมาณสองมิลนะครับคันนี้ อย่าแก่มากนะครับ ขยับมากแก่มากลูกสูบทะลุนะครับ เนี่ยร่อง ผมสไลด์เรียบร้อยนะครับ โดยผมจะใช้สว่านบอส ให้มันขยับตำแหน่งได้อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่ลงไป อันนี้ผมสไลด์แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ เรามาดูว่ามันอยู่ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมนี่นะครับ mark ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ตอนนี้ผมจะขยับมาสามมิล ก็เคาะลงมานิดนึงนะครับ ให้มันลงมานิดนึง นี่นะครับค่อยๆลง นี่นะครับ ประมาณสามมิล นี่นะครับ ประมาณสามมิล อย่าเพิ่งมาขยับเยอะนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดไฟแก่ไปบอกตรงรถไถไม่มีเลยนะครับ ดีไม่ดีลูกสูบละลาย ความร้อนในห้องเผาไหม้ของฝาสูบเนี่ยมีแน่นอน อันนี้ผมแค่สามมิลเต็มที่เลย ผมบอกตรงสามถ้าเกิดเกินนั้นเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดมันได้ตำแหน่งแล้วก็เอาน็อตล็อกตัวเนี้ย ขันเข้าไปคืน หรือถ้าเกิดท่านท่านผู้ชม ขยับแล้วไฟมันแก่เกิน ผมรู้สึกว่าไฟแก่เกิน ความร้อนสูง ให้ขยับเหลือแค่มิลครึ่งนะครับ
ครับ
Yamaha VR Yamaha VR ที แซด อาร์
ฮะ
เนี่ยครับ สไตล์เดียวกันเลยเนี่ยประมาณสามมิล แต่ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานยาวๆก็ผมแนะนำมิลครึ่งนะครับ แต่คันนี้ออกสไตล์ดุดันหน่อย เจ้าของรถขอมา เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ อย่าลืมล็อกน็อตให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่จานไฟไป ให้เรียบร้อย
คนไทย
เดี๋ยวผมจะ
คนไทยเหนื่อยก็
ใส่ลงไปปึ๊บ บล็อกยิง โอเค เสียบปลั๊กไฟก่อนลองก่อนนะครับ
ลงเลย
ไฟแก่มากระวังวิ่งถอยหลังนะ อืม
พ่อเสียงอะไรเหรอ
เสียงลม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเสียบสายเรียบร้อยหัวเทียนครับอย่าลืม ผมขันหัวเทียนแป๊บ
ดีกว่าเครื่องใหม่
เบอร์ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหน
เคก็จะจบคลิปแค่นี้แหละ
ปักหัวเทียน มาลองดูว่าตอนนี้เป็นยังไง
นั่น
ไฟแก่ สตาร์ทดูก่อน ติดแล้วครับ มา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 โอเคครับ มามา ยังได้ใส โอเคขอจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สไตล์ช่างเอก